ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เล่าต่อกันมา Channel วันนี้ขอเสนอเรื่อง เพื่อนรักผีตายโหง ตอน ลืมไปว่าตายแล้ว เราทุกคนเกิดมาบนโลกใบนี้ เราย่อมรู้วันเกิดของตนเองดี แต่จะมีสักกี่คนที่ล่วงรู้วันตายของตนเองได้ และในอีกความเชื่อหนึ่ง คือทุกสรรพสิ่งในโลกและในจักรวาล ย่อมมีเวลาเกิดดับเป็นของธรรมดา คนเราทุกคนเกิดมา เราจะมีวันเกิดและวันตายเป็นของตนเอง เป้าหมายสุดท้ายที่ทุกคนต้องถึง แม้ไม่อยากจะถึงก็คือความตาย ซึ่งบทความที่ได้กล่าวข้างต้นนี้ จะอธิบายเนื้อเรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้ให้เข้าใจได้มากขึ้น นายวีระชายวัยกลางคนเล่าให้ฟังว่า สมัยที่อายุยี่สิบกว่าๆตอนที่เข้าเรียนมหาลัยใหม่ๆ ตอนนั้นวีระมีเพื่อนสนิทอยู่สองคน คือสันติและอาทิตย์ ทั้งสามคนคือเพื่อนที่สนิทกันมาก เพราะเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่ม.ปลาย พอเข้ามหาลัยก็ดันสอบติดสาขาเดียวกันอีก ทั้งสามจึงได้มาพักอยู่หอเดียวกัน และหอพักที่เขาพักอยู่นั้น ก็เป็นห้องแถวมีเพียงสี่ห้อง สามคนนี้ก็พักอยู่คนละห้องและว่างอีกหนึ่งห้อง สำหรับตัวหอพักที่พวกเขาพักอยู่นั้นยังห่างไกลจากชุมชน ยามกลางคืนจึงเงียบสงัด ทั้งสามหนุ่มนี้พอตกเย็นมักจะชวนกันนั่งดื่มและนั่งเล่นอยู่หน้าห้องทุกวัน ด้วยวัยที่กำลังสนุกสนานและทั้งยังเป็นอิสระจากทางบ้าน เลยทำให้การเล่นการดื่มเป็นเรื่องง่ายสำหรับเด็กหนุ่มพวกนี้ วันหนึ่ง ขณะที่นั่งดื่มกันอยู่นั้น เหล้าที่พวกเขากินดันหมด อาทิตย์และวีระจึงอาสาออกไปซื้อ ให้นายสันตินั่งรออยู่ที่ห้อง ซึ่งระยะทางไปร้านค้าก็ไม่ได้ไกลมาก ก็ประมาณ สามถึงสี่ กิโล แต่หลังจากซื้อเหล้าเสร็จ ระหว่างเดินทางกลับนั้น เกิดมีหมาดำตัวใหญ่วิ่งตัดหน้ารถมอเตอร์ไซค์ของทั้งสอง รถจึงเสียหลักล้มถลายไกลหลายเมตร พอวีระตั้งหลักได้ก็เห็นว่าตัวเองถลอกแค่นิดหน่อย จึงรีบลุกไปดูเพื่อนอีกคน อาทิตย์ที่กำลังนั่งปัดฝุ่นออกจากเสื้อผ้าอยู่นั้น เมื่อวีระมาถึงจึงถามอาทิตย์ว่า เป็นไงบ้างวะอาทิตย์ เจ็บอยู่แต่ไม่เท่าไหร่หรอกไหวอยู่ แต่หน้าเองถลอกเยอะอยู่นะเว้ย ข้าว่าไปโรงพยาบาลดีกว่าไหม แค่นี้จิบจิบไปทำแผลที่ห้องก็ได้ โรงพยาบาลก็อยู่ไกล กลับห้องดีกว่า งั้นก็ตามใจเอง พูดจบวีระก็เดินไปเอามอเตอร์ไซค์ขึ้น และพาอาทิตย์กลับห้อง ระหว่างทางกลับห้องนั้น หมาก็หอนตลอดทาง จนมาถึงห้อง ก็ปรากฏว่าสันติก็นั่งอยู่ที่เดิม พอสันติเห็นสภาพเพื่อนทั้งสองคนเสื้อผ้ามอมแมม และตามใบหน้าและแขนก็มีแผลถลอก จึงรีบถามวีระและอาทิตย์ว่า เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นวะพวกเอง ทำไมกลับมาสภาพนี้ วีระตอบ เออ พอดีว่าหมาตัดหน้ารถว่ะ รถล้ม พวกข้าเลยกลับมาสภาพนี้แหละ สันติจึงรีบไปเอายาล้างแผล และมาทำแผลให้ทั้งสองคน พอทำแผลเสร็จ ทั้งสามก็นั่งดื่มกันต่อจนเมาหนัก และเผลอหลับไป จนตอนสายๆของวันต่อมา แสงแดดได้ส่องตาของวีระจนวีระต้องตื่นขึ้น ด้วยความที่อาการเมายังค้างอยู่ วีระจึงลุกขึ้นนั่งขยี้ตาสักพัก พอมีสติและมองได้ชัดขึ้น วีระจึงปลุกอาทิตย์ให้ตื่น อาทิตย์ตื่นได้แล้วอาทิตย์ อืม อะไรของเองวะวีระ สายแล้ว เราต้องไปเรียนอีกนะเว้ย ตื่นได้แล้ว เฮ้ย แล้วไอ้สันติล่ะ มันตื่นหรือยัง เออวะ จากนั้นวีระก็หันหน้าไปหาสันติ แต่กลับไม่เห็นสันตินั่งอยู่ตรงที่เดิม อ้าว ไอ้สันติมันไปไหนของมันวะ หรือจะแอบเข้าไปนอนในห้องตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว ด้วยความสงสัย วีระจึงเดินไปเคาะประตูห้องสันติ แต่ก็เคาะได้แค่สองสามที ก็ต้องเอะใจกับกุญแจที่ล็อกห้องอยู่ อ้าว ไอ้นี่ แอบไปไหนวะ ล็อกห้องซะด้วย เดี๋ยวกลับมาข้าจะด่าให้ โทษฐานที่แอบหนีเพื่อนไปเที่ยวคนเดียว อาทิตย์เว้ย สันติมันแอบหนีไปเที่ยวตั้งแต่เมื่อคืนแล้วมั้งเนี่ย อาทิตย์จึงบอกให้วีระโทรหา พอสันติรับสายวีระก็รีบพูดว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสันติเอ็งแอบหนีไปเที่ยวได้ไงวะข้าตื่นมาไม่เห็นเอ็งเลย แต่เสียงในสายนั้นเป็นเสียงผู้หญิง
วีระลูก นี่แม่สันตินะ แม่มีเรื่องจะบอก คือสันติเขาเสียแล้วนะลูก แม่ว่าจะโทรบอกตั้งแต่เมื่อวานแล้ว เขาเสียได้สองวันแล้วนะลูก
วีระที่ได้ยินอย่างนั้นก็ถึงกับช็อกเลย สันติเป็นอะไรครับแม่
เมื่อวันก่อนตอนเย็นเขาจะเดินทางจากบ้านกลับไปห้องนั่นแหละลูก แต่โชคไม่ดี รถกระบะข้ามเลนมาชนเขา เสียชีวิตคาที่ เมื่อคืนนี้พระสวดคืนที่สองแล้ว ถ้าว่างก็มานะลูก <laughs>
ครับแม่ พอวางสายมือของวีระก็สั่น ขาก็อ่อนแรง จนกระทั่งโทรศัพท์ในมือหลุดลง อาทิตย์จึงถามว่าเกิดอะไรขึ้นวะ เอ้ยไอ้สันติ มันตายแล้ววะ ตายยังไงวะ เมื่อคืนมันยังนั่งกินเหล้าอยู่เลย มันตายได้สองวันแล้ว โดนรถกระบะชนตายคาที่ พออาทิตย์ได้ฟังก็ถึงกับขาอ่อนจะเป็นลม และพอทั้งสองตั้งสติได้ ก็ตั้งหน้าจะกลับไปร่วมงานศพของสันติ พอทั้งสองเดินทางมาถึงที่วัด ทั้งสองก็รีบเข้าไปที่ศาลาที่มีศพตั้งอยู่ เพื่อไปดูรูปให้แน่ใจว่าใช่รูปของเพื่อนเขาจริงหรือเปล่า พอเห็นรูปหน้าศพก็ปรากฏว่าเป็นรูปของสันติจริงๆ เขาทั้งสองจึงได้เดินเข้าไปจุดธูปไหว้ศพ น้ำตาของเพื่อนที่รักและอาลัยเพื่อนสนิท มันก็หลั่งออกมา โถเพื่อน เอ็งไม่น่ามาจากกันไปเลย ขอให้เอ็งไปสู่ภพภูมิที่ดีนะ เดี๋ยวข้าจะทำบุญไปให้ พูดจบ วีระก็ได้ถามหาแม่ของสันติ เพราะจะได้พูดคุยและให้กำลังใจแม่ของเพื่อน แต่ต้องแปลกใจเมื่อวีระเจอพ่อและถามกับพ่อว่า แม่อยู่ไหน แต่พ่อกลับร้องไห้โฮออกมาพร้อมตัดพ้อว่า ไม่น่าเลย ทำไมชีวิตข้าต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ เกิดอะไรขึ้นครับพ่อ เล่าให้ผมฟังได้ไหม พ่อสันติบอกว่า แม่เขาเสียตั้งแต่ปีที่แล้ว แล้วมาวันนี้ พ่อก็ต้องเสียลูกชายไปอีกคน พอวีระได้ฟังอย่างนั้น ก็ต้องช็อกอีกครั้ง ในใจนั้นก็เกิดคำถามมากมาย แล้วคนที่รับสายและเล่าเหตุการณ์ให้ฟังเมื่อเช้าเขาคือใคร แต่ก็ได้แต่ครุ่นคิดในใจของตัวเอง ไม่กล้าพูดออกไป กลัวจะทำให้พ่อของสันติหนักใจกว่าเดิม เขาเลยได้แต่ปลอบใจพ่อของสันติ และขอตัวลากลับ พรุ่งนี้วันเผาศพเขาจะมาใหม่ และก่อนวีระและอาทิตย์จะกลับนั้น พ่อของสันติได้วานขอให้วีระและอาทิตย์ช่วยเข้าไปดูห้องของลูกชาย ว่าเรียบร้อยหรือเปล่า หลังจากเสร็จงานศพพ่อจะเข้าไปเก็บของ วีระก็ได้รับปากว่าจะช่วยเก็บของไว้ให้ วันที่พ่อไปขนของจะได้ไม่เหนื่อยมาก พอพูดคุยกันเสร็จ วีระและอาทิตย์ก็เดินทางกลับเข้าเมืองไปที่ห้องพักของตน วีระขณะขับรถอยู่ก็ได้แต่ครุ่นคิดเรื่องราวที่เกิดขึ้น เมื่อวานก็นั่งกินเหล้ากับสันติอยู่ แล้วมันตายได้ยังไง ทั้งอย่างตอนเช้าโทรหาสันติ แม่ของสันติก็เป็นคนรับสายและเล่าเรื่องราวให้ฟัง พอมาตอนนี้เขากลับสับสนไปหมด เพราะว่าทั้งสองคนนั้นได้ตายไปแล้ว สรุปแล้วใครเป็นคนคุยสาย ใครเป็นคนมานั่งกินเหล้ากับเขา คำถามมากมายได้เกิดขึ้นในหัววีระ และยังไม่มีวี่แววของคำตอบจะเข้ามาคลี่คลายได้เลย และในคืนวันนั้น บรรยากาศที่วังเวงบวกกับอากาศที่เริ่มหนาวเย็น ทำให้วีระและอาทิตย์ต้องเข้านอนเร็วกว่าปกติ แม้ว่าห้องนอนจะเป็นห้องเดิมที่เคยนอน แต่ความรู้สึกในค่ำคืนนี้มันไม่เหมือนเดิมแล้ว เวลาผ่านไปหลายชั่วโมง แต่วีระก็ยังคงนอนไม่หลับ ในหัวก็คิดแต่เรื่องการตายของสันติและแม่ของสันติเท่านั้น จู่ๆจมูกของวีระก็ได้กลิ่นแปลกๆ กลิ่นนั้นมีความเหม็นเน่าคละเคล้ากับกลิ่นคาวเลือด ทันใดนั้นก็มีเสียงเคาะประตูห้องของวีระ วีระที่คิดว่าอาทิตย์มาเคาะประตูจึงรีบเดินไปเปิดประตูให้อาทิตย์ แต่พอเปิดประตูออกไป กลับไม่เห็นใครแม้แต่คนเดียว วีระจึงคิดว่าตนเองหูฝาดจึงปิดประตูและกลับเข้ามานอนที่เดิม เสียงเคาะประตูดังขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้ วีระคิดว่าอาทิตย์คงจะแกล้งแน่นอน จึงรีบเดินไปเปิดประตู พอเปิดประตูวีระถึงกับผงะ เพราะว่าคนที่มายืนอยู่หน้าประตูนั้นคืออาทิตย์ โธ่เอ้ยอาทิตย์ ทำไมเองถึงมาเล่นแบบนี้วะ เออเออเดี๋ยวค่อยคุยกัน เข้าไปข้างในก่อน พอเข้ามาในห้องอาทิตย์มันก็รีบกระโจนเข้าไปในผ้าห่มและคลุมโปง เฮ้ยเฮ้ยไออาทิตย์ เอ็งเป็นอะไรของเอ็งวะ จากนั้นอาทิตย์ก็ได้เล่าให้วีระฟังว่ามีคนมาเคาะประตูตั้งหลายรอบ ทั้งยังได้กลิ่นแปลกๆเหมือนซากศพเน่าลอยเข้าจมูกอีกด้วย วีระรู้ดีว่าเหตุการณ์ที่อาทิตย์เล่าให้ฟังนั้นก็คือเหตุการณ์ที่เขาได้เจอเช่นเดียวกัน แต่ด้วยวีระไม่อยากให้สถานการณ์แย่ไปกว่านี้จึงเก็บเอาไว้ไม่พูดออกไปและได้แต่ปลอบใจเจ้าอาทิตย์ว่ามันคงไม่มีอะไรหรอกคงคิดไปเองนั่นแหละ เสียงเคาะประตูดังขึ้นอีกครั้ง วีระและอาทิตย์ได้แต่มองหน้ากันตาปริบๆเอาวะเป็นไงเป็นกันเปิดดูให้มันรู้ไปเลยว่าใครมาเคาะประตูอาทิตย์ตามข้ามา จากนั้นทั้งสองก็เดินย่องไปที่หน้าประตู พอประตูเปิดออกทั้งสองก็ต้องตะลึงกับสิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้า สิ่งที่มายืนอยู่หน้าประตูที่ทำให้ทั้งสองคนยืนช็อกอยู่ตรงนั้น ก็คือสันติที่มาในสภาพเละ ทั้งตัวเต็มไปด้วยบาดแผล ใบหน้าเต็มไปด้วยบาดแผลและเลือด ทำไมพวกเองถึงไม่ให้ข้าเข้าไปข้างในล่ะ เออคือนี่เองยังไม่รู้ตัวหรือว่าเองเป็นอะไรสันติ แล้วข้าเป็นอะไรล่ะวีระ เองกับข้ามันอยู่คนละภพภูมิแล้วเว้ย สันติ เองตั้งใจฟังข้านะ คือเออเองเองเองตายไปแล้ว เองกลับไปที่ของเองเถิดอย่ามาหลอกหลอนพวกข้าเลยเดี๋ยวพวกข้าจะจะจะทำบุญไปให้นะไปไปเถอะสันติ พอวีระพูดจบสันติก็มองดูตัวของตัวเอง จากนั้นร่างที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าก็ค่อยๆจางหายไป จากนั้นวีระและอาทิตย์ก็กลับเข้าไปนอนในห้อง แต่นอนได้แค่แป๊บเดียวเสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้น เบอร์ที่โทรเข้ามานั้นขึ้นชื่อว่า สันติเพื่อนรัก แต่เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นโปรดติดตามในตอนต่อไป สำหรับค่ำคืนนี้ขอกล่าวคำว่าราตรีสวัสดิ์ครับ